บ๊ายบาย โอ้มือทำไมมาเยอะจัง บายบายนายกป้า
เรื่องการค้าขายและเป็นพรรคพวกที่อยู่ ไม่ใช่จังหวัดบ้านเราเนี่ยบริจาคมาค่อนข้างเยอะแต่เขาเขาไม่ได้มาร่วมงานเนี่ยเขาบริจาคมาเป็นเงินสดผมเองก็ต้องจะไปรวบรวมเงินจากพันธมิตรนะครับซึ่งเขาอยากจะทำบุญร่วมกับผมเนี่ย โดยเป็นสะพานเป็นสะพานบุญมามอบให้กับผู้ที่ต้องการใช้ผ้าอ้อมยังร่วมบุญเอาเงินเอาเงิน บริจาคด้วยนะครับแล้วแถมยังบอกกล่าวด้วยว่าข้างบ้านฉัน จุดเริ่มต้นจุดประกายนะครับว่าถ้าเกิดใครมีวันดีวันเกิดหรือวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาร่วมบุญในแบบสร้างสรรค์แบบนี้ผมว่ามันจะเกิดประโยชน์ ที่แท้จริงและเป็นประโยชน์โดยรวมนะให้เกิดประโยชน์จริงเช่นโครงการไข่ปันสุขหรือโครงการพาหมอถึงบ้านเนี่ยเพราะว่าการพาหมอถึงบ้านเนี่ย ผู้ป่วยที่มีความเป็นความพิการเนี่ยนะครับมีสภาพความพิการเนี่ยต้องการใบรับรองความพิการ
ค่ะตอนนี้อ้อมมาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ต้องบอกว่าโครงการดีๆ วันนี้เรามาติดตามนะคะ เพราะว่า เราสะดุดที่ปันสุข ปันสุขปันสุข แล้วก็โดยปกติเราจะไม่ได้ยินแบบผ้าป่าเกี่ยวกับเรื่องของแพมเพิร์สวันนี้ก็อยากจะสอบถามนะคะ คนที่เป็นตัวตั้งเลยที่จัดงานอย่างนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วยังไงกับการที่จะนำไปอย่างนี้อยากจะสอบถามท่านนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ทั้งสองอันค่ะ
อ่าก็คือจริงๆแล้วโครงการปันสุขเราทำอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะฮะในหลายด้าน แต่ อันนี้ที่วันนี้มาทำเรื่องของการทอดผ้าป่าแพมเพิร์สเนี่ยนะฮะ จากการที่เราลงไปในพื้นที่จริงเนี่ยนะฮะไอเรื่องของ ของแบบผ้าป่าแพมเพิร์สเนี่ยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ย เป็นเป็นสินค้าซึ่งใช้แล้วทิ้งไปทิ้งไปเนี่ยนะฮะซึ่ง บางคนที่มีญาติเป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งต้องใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ย ลำบากมากอยู่แล้วพวกเราเองซึ่งลงไปในพื้นที่เนี่ยเห็นความยากลำบากเนี่ยเราเองซึ่งโดยเฉพาะเราเป็นคนธรรมดาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปดูแลได้ในจำนวนมากเราจึงมาหาแนวร่วมแนวร่วมเช่นผม มีธุรกิจอยู่ในกรุงเทพด้วยก็ไปหาแนวร่วมจากเพื่อนๆในกรุงเทพเขาก็เห็นด้วยนะครับก็เราก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าเรารวบรวมคนที่มีความเห็นเหมือนเราเนี่ยนะฮะ มั่นใจว่าสังคมเราน่าอยู่แล้วก็มันจะเป็นภาพใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นการจุดประกายได้จะยิ่งดีมากนะครับหลายคนก็เห็นว่าเราทำแบบนี้แล้วเป็นประโยชน์ แล้วมาทำตามกันไม่ว่าจะการเป็นการทอดผ้าป่าแพมเพิร์สหรือทอดผ้าป่าอะไรที่เกิดประโยชน์โดยรวมแทนการ ทำตามเทศกาลอย่างที่พระอาจารย์พยอมพูดนะฮะทำตามเทศกาลบางทีเนี่ยของเหลือเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิด ทำเพื่อแก้วิกฤตการณ์แบบนี้มันจะตรงความต้องการและจะเป็นประโยชน์มากนะครับเราเองเลยคิดว่าเราน่าจะจุดประกายได้ถ้าเกิดมีใครสนใจหรืออยากจะทำบุญในลักษณะแบบนี้ผมว่าจะเกิดประโยชน์โดยรวม
ค่ะแล้วโครงการดีๆที่เราเห็นพี่จุติพงศ์นี่นะคะเป็นคนที่ เป็นสะพานบุญบอกเรามา
ครับ
เราก็เลยแจ้งของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานี
อ๋อครับ ครับ
ร้อยตำรวจเอกดรตีรุกธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตแล้วค่ะคุณยุทธศักดิ์ชูประเสริฐหรือว่าจ่ายุทธที่ปรึกษาพิเศษของนายกอบจนะคะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นายสุภาพระดมเล็กนายกอบตแล้วก็คุณชุติมาเลยค่ะนายกอบจและก็พี่น้องประชาชนนะคะรวบรวมกันเพื่อแล้วก็สนับสนุนเต็มใจที่จะมาร่วมตรงนี้อยากให้ท่านพูดถึงแล้วก็ขอบคุณกับท่านหน่อย
ครับ อ๋อ อ่าก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับเอ่อท่านบิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์
ขอบคุณค่ะ
ธูปกระจ่างแล้วก็
ดรโบ
ท่านนายอ่าด็อกเตอร์ตี
ตีลุก
ตีตีรุต
ตีลุก
แล้วก็มีท่านยุทธศักดิ์ มีท่านสุภาพนะครับท่าน ผู้มีเกียรติแล้วก็พวกพี่ๆที่มาด้วยกันเนี่ยครับเป็นสะพานบุญนะครับนำพวกผ้าอ้อมทั้งหมดมาร่วมบุญเนี่ยนะครับก็ขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ใช่ทั้งหมดทั้งหมด ก็ต้องขอบคุณนะคะวันนี้เราได้เป็นสะพานบุญเรานะคะในพี่น้องปทุมธานีวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกหนักบางคนก็ยังเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำอยู่ก็บางส่วนเรามาและท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจแล้วก็ดรโบและนายกแล้วก็ที่ปรึกษาหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นท่านจ่ายุทธนะคะ ท่านก็ตอนนี้เฝ้าระวังของปทุมธานีก็เลยเราก็เลยมาแทนท่านนะคะซึ่งต้องบอกว่าเราขอเป็นสะพานบุญไปให้ทุกคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยวันนี้ปลื้มตันใจและพวกเราดีใจนะคะขอที่เป็นส่วนหนึ่งในสะพานบุญตรงนี้
ครับ ครับผม ก็ส่งกำลังใจไปยังคนปทุมนะครับในเรื่องของน้ำนะครับที่ ผมเองก็ มี ธุรกิจอยู่ที่ปทุมด้วยเหมือนกันก็คือแมคโครรังสิตก็เจอปัญหาเหมือนกันน้ำท่วมน้ำรอระบายใจพี่น้องชาวปทุมและกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ก็ต้อง
ส่งกำลังใจกลับไป
ขอบคุณค่ะ